ครับครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ละเอียดครับผมอ่ะเจอกันวันนี้กับเช้าครับเนี่ยแดดส่องตายเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าเมษายนเนาะครับผมอีกประมาณ ห้าหก วันแล้วก็ได้ออกงานรถแห่ครับ วันนี้เราได้ทำรถเสร็จครับจบครับผมอ่าตัวนี้เป็นของพี่สมพรคิดก้านะป๋าสมพรครับก็ขอโทษด้วยที่ล่าช้าเพราะว่าแกจะเอาไปใช้ตอนสงกรานต์ครับสงกรานต์เราออกงานรถแห่เยอะ ตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบเจ็ด ผมก็เลยไม่ได้ทำให้เพิ่งทำอ่าวันสองวันเสร็จครับก็เลย จะรีวิวให้ป๋าสมพรคิดกล้าอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหม ครับผมแล้วก็ขอบคุณครับผมเมื่อวานนี้สั่งจองเข้ามาสเปคเนี้ยสีเนี้ย แบบนี้เลยแสดงว่า ป๋าสมพรคิดกล้าเป็นต้นแบบที่ดีแล้วกันเพราะว่า ลูกค้าได้สั่งจากบึงกาฬหนึ่งคันครับสีน้ำเงินดำแบบนี้เลยล้อแม็กสามทางสามทางคืออะไรบางคนติดตามมาอยู่ บางคนติดตามเก่าแล้วบางคนรู้เรื่องแล้วที่เราคุยกันคืออะไรแม็กสามทางก็คือหนึ่งล้อหน้าครับ ล้อหลังครับ ล้อพ่วงข้างครับคือแม็กสามทาง ถ้างบน้อยเราอาจจะเอาล้อแม็กแค่ตัวรถก็ได้ ซาเล้งเราใส่ล้อซี่ลวดก็ได้เนี่ยนี่เขาเรียกว่าล้อซี่ลวดนะฮะ เนี่ย ครับตอนนี้เราก็เหลือไม่มากประมาณสิบตัวสิบกว่าตัวเนี่ยประมาณนี้ครับผมเพราะว่าเอามาล็อตที่แล้ว ยี่สิบห้าตัวครับผมอ่ะฝาก เอฟ ซี ไปด้วยครับตัวพ่วงเฉยๆ สามพันห้าร้อย รวมส่งฟรีทั่วไทยไม่มีบวกเพิ่มนะฮะแต่ถ้าติดพร้อมรถก็ ว่ากันไปจะเอาราคาไหนครับจะเอาแบบสวยเลย ปั้นใหม่ทั้งคัน หรือจะเอาแบบ ธรรมดาเดิมๆอย่างเช่นคันนี้เนี่ยเช่น นี่เปรียบเทียบครับ คันนี้คือเขาเรียกว่ารถเดิมๆยังไม่บิ้วยังไม่ทำ
อะไรทั้งสิ้นก็ใส่แค่ตัวพ่วงข้างเข้าไปก็
อยู่ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดครับผมอันนี้คือรถแล้วก็บวกซาเล้งพ่วงข้างนะตัวรถอยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นสี่หมื่นห้าก็เหมือนกับรถของอ่ามาดามครับผมเมียฝรั่งเมียเช่านี่แหละเนี่ยครับผม ครับคันนี้ก็ปิดไปแล้วครับส่งที่ขอนแก่น ครับเดี๋ยวพี่ชายจะมาหาวันเสาร์นะวันนี้วันอะไรไม่รู้วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับพรุ่งนี้ ครับพี่ชายจะมารับถึงที่นะเครื่องโคตรนิ่มครับ ครับแล้วก็ขอบคุณครับป้าป๋าจากสุวรรณภูมินะฮะมาซื้อคันที่คู่กันก็คือคันสีเทาที่ผมทำคลิปเข้าไป ครับสีเทา มารับด้วยตัวเองจากสุวรรณภูมิขับรถสองชั่วโมงครับผมกว่าจะมาถึงบ้านผมผมเลยบอกว่า ถ้า
อ่าขับรถมา
ชั่วโมงกลับให้ผมไปส่ง หนึ่งพัน บาทมีค่าเท่ากันมี
นะอันนี้ก็ขอขอบคุณครับผม ครับอ่าตอนนี้ก็
โซนิกก็ปิดการขายไปที่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะฮะนี่ คันนี้ของพี่ ครับอยู่ที่หนองบัวลำพูนะฮะขายแล้วเรียบร้อยส่งให้นะฮะพี่เดี๋ยววันนี้จะตรวจเช็คเครื่องให้ครับผมเมื่อวานได้ ปิดการขายไปอยู่ รถ หน้าร้านอยู่สามคันนะก็จะมี โซนิก มี ฟีโน่มีมีโอ มีคลิกนะฮะครับแล้วก็เวฟร้อยสีเทาครับผมอันนี้คือเรื่องรถหน้าร้านส่วนรถตามออเดอร์ครับผมออเดอร์ก็จะมีสีน้ำเงินดำนะครับทีนี้ก็ขออภัยด้วยถ้ามีเสียงดังมาดูนี่ ก็ขอขอบคุณ อ่าสิบโทเนาะ สิบโท อ่าสุนทรนะฮะอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีสั่งจองสีนี้อีกหนึ่งคันนะฮะพี่ชายจากบึงกาฬอีกหนึ่งคันสีนี้สเปคนี้ล้อแม็กสามทางเช่นกัน อ่าป๋าสุนทรก็ สีนี้สเปคนี้แม็กสามทางเช่นกันครับผมแล้วก็อยู่ที่อ่า ชัยภูมิอีกหนึ่งคันนะฮะครับเนี่ยแสดงว่า เป็นนิมิตหมายอันดีครับสำหรับหลังปีใหม่หรือฟ้าหลังฝนครับที่เราเริ่มงานได้เต็มที่นะชุดสี เราใช้ใหม่ทั้งคันนะฮะ ล้อ ใหม่ หน้าหลัง ยางนอกใหม่หน้าหลังยางในใหม่หน้าหลัง จานดิสเบรกครับผมใหม่นะโช้คหน้าใหม่ ปั๊มบงปั๊มเบรกไล่ระบบใหม่หมดเลยครับปั๊มบน ครับเปลี่ยนใหม่ กระจกเปลี่ยนใหม่นะเรือนไม้ศูนย์โลมาดูนี่นี่ตัวนี้ พิเศษเลยของป๋า สมพรคิดกล้าที่รอได้น้องให้ศูนย์โลเลยนะใหม่ใหม่สวิตช์ซ้ายขวาอะไรใหม่ใหม่หมดเลยนะใส่ใหม่หมดเลยคันนี้ใช้แค่เครื่องกับตัวถังนอกนั้นใส่ใหม่หมดเลยทั้งโช้คหลังสวิงอาร์มครับผมเบาะ ครับ ขาตรงขาตาร์ทขาเกียร์พักเท้าครับคันนี้ก็สามารถติชมเข้ามาได้ว่าตัวไหนไม่สวยตัวไหนไม่ดีครับผมฝาก เอฟ ซี ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะนี่แหละเหตุผลที่อยากจะให้ กดติดตามครับ ไม่ซื้อวันนี้ไม่ว่า ไม่เอาวันนี้ไม่ว่าครับเพียงจะข้อให้ติดตามครับผมแล้วก็ ดูว่าสินค้าเราสวยไหมผ่านไหมไว้ใจได้หรือเปล่าอันนี้ก็ฝากไปด้วยนะฮะมาเดี๋ยวจะขี่เทสให้ดูครับผม แบตเตอรี่ใส่ใหม่เลย อ่าไฟเลี้ยว อ่าเลี้ยวขวา ครับ ตอนเช้าทีเดียวครับคันนี้การันตีมาก รถเวฟพวกนี้มันเป็นอมตะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนโคตรทนเลยครับ ยกล้อไม่ได้ยกล้อนานละ ยกล้อ ถ้อยทงถ้อยเสียใหม่หมดเลยคันนี้ ครับเครื่องนี้อ่ะไป คันนี้ไม่ขอสาธยายมากครับเพราะว่าแต่หลายคลิปผมก็เคยอธิบายไปแล้วล่ะว่าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย ใช้แค่ตัวถังใช้แค่เครื่องยนต์เก่านอกนั้นอะไรภายนอกอัดให้ใหม่หมดพิเศษป๋าสมพรหรือว่า สิบโทสุนทรจากนนทบุรีหรือว่าพี่ชายที่บึงกาฬผมจะให้ยางนอกในใหม่พ่วงข้างอีกคนละเส้นนะเพราะว่าง่ายครับโอนตังเสียบตูดให้เรียบร้อย ไม่ได้งอแงว่าจะส่งวันไหนไม่ได้งอแงว่าคิวพี่เท่าไหร่แต่ขอให้วุฒิทำให้หนึ่งคันคนละคันเนาะ อ่าบึงกาฬ ป๋าสุนทร อ่านนทบุรีแล้วก็ชัยภูมิครับผมสีนี้สามคันฝากกดติดตามครับผมประมาณวันสองวันสามวันสี่ห้าวันข้างหน้าเราจะได้ออกอีกครับผมมาเช้านี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับฝากครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับเหมือนเดิมอุดหนุนซาเล้งพ่วงข้างเริ่มมือสองครับผมบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ